สวัสดีค่ะกนิษฐาสุขเกิด นักวิจัยจากคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ จากผลสำรวจกลุ่มผู้บริโภค Generation Y นะคะจำนวน 210 คนค่ะ ในที่มีอายุนะคะระหว่าง 20-45 ปีพบว่า 73% นะคะเป็นผู้ที่ทำงานหนักมากกว่า 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ 26% นะคะเป็นผู้ที่ทำมากกว่า 2 งานขึ้นไป ทำให้กลุ่มผู้บริโภคกลุ่มนี้นะคะมีการเผชิญกับความเครียดค่ะวิตกกังวลอาการนอนไม่หลับค่ะเราจึงพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ชื่อ เวลไนท์ที หรือว่าชาที่มีส่วนผสมของ CBD และคาโมไมล์ออกมาตอบโจทย์กลุ่มผู้บริโภคกลุ่มนี้ค่ะ โดยชาของเรานะคะไม่มีส่วนผสมของคาเฟอีนค่ะมีส่วนผสมของ CBD ที่ช่วยให้ผ่อนคลายและก็เพิ่มคุณภาพในการนอนไม่มีสาร THC ที่เป็นสารเสพติดค่ะโดยการผลิตของเรานะคะก็จะใช้กระบวนการผลิตที่ใช้พลังงานต่ำค่ะไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่มีการปล่อยคาร์บอนนะคะออกมาสู่สิ่งแวดล้อมค่ะนอกจากนี้นะคะผลิตภัณฑ์เรายังมีสารอื่นๆอย่างเช่นกลุ่มสารต้านอนุมูลอิสระและก็สารประกอบฟีนอลิกด้วยค่ะ ในส่วนของกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะก็จะเป็นกลุ่ม Generation Y ค่ะที่มีอายุระหว่าง 20 ถึง 45 ปีนะคะนอกจากนี้ก็จะเป็นกลุ่มคนรักสุขภาพค่ะผู้ที่ทำงานหนักแล้วก็ผู้ที่ทำมากกว่า 2 งานขึ้นไปนอกจากนี้นะคะกลุ่มของเรากลุ่มผู้บริโภคของเราก็ยังเป็นกลุ่มผู้ที่เผชิญกับความเครียดค่ะวิตกกังวลนอนไม่หลับหลับยากแล้วก็นอนหลับไม่สนิทด้วยค่ะ โดยผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็เหมาะกับธุรกิจในรูปแบบของเครื่องดื่มค่ะสมุนไพรรวมถึงอาหารเสริมนอกจากนี้นะคะก็ยังเหมาะแก่ผู้ประกอบการที่ต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากเมล็ดกัญชงค่ะ โดยผลิตภัณฑ์ของเรานะคะได้รับรางวัลระดับดีค่ะในการประกวดงานวิจัย และงานสร้างสรรค์นะคะของระดับมหาวิทยาลัยนอกจากนี้ค่ะยังประกวดในส่วนของ RMUTT Startup นะคะเป็นรางวัลของผู้ประกอบการด้วยค่ะ